ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ คุณแม่มีหลายคลิปนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้เป็นงานฝากขายเหมือนเคยมาขายค่ะ เป็นผ้าลายโฮนค่ะ 1,400 บาทนะคะ เป็นงานฝากขายคุณแม่เคยขายราคาเท่านี้ คุณแม่ก็ ขายแต่ในราคาเท่านี้ค่ะ ค่ะผ้าหยิบยกขึ้นมานี่ค่ะ เป็นงานฝากขายราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ ค่ะมีสองผืนนะคะ โฮนแดงค่ะ มีสองผืนนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ ค่ะเป็นงานฝากขายลูกหลานฝากขายค่ะ เลยมายกให้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ งานฝากขายค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นงานฝากขายนะคะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะมีสองผืนนะคะ ค่ะผ้าติดกันอยู่นี้มีสองผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนแดงค่ะ ค่ะโฮนทุกวันนี้ถ้าไม่ใช่งานฝากขายจะไม่ได้ราคานี้ค่ะ คุณแม่ถามแต่ต้นทุนอยู่ที่ตลาด 1,600แล้วค่ะ เขาจะขายอยู่ที่พวก 1,700 1,800ค่ะ อันนี้งานฝากขายลูกหลานค่ะ คุณแม่ไม่ดาวกำไรกำไรอะไรค่ะ ยกให้ลูกให้หลานค่ะ อันนี้ 1,500ค่ะ เป็นลายนกยุงนะคะ ค่ะนกยุงค่ะ สีฟ้าใสค่ะ ค่ะราคาวันนี้โปรโมชั่น 1,500ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นงานโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ ค่ะผ้ามีดีสวยๆค่ะ 1,500 บาทนะคะ โปรค่ะ คุณแม่โปร คุณแม่ขายของ คนใจเย็นแต่ขายของใจร้อนค่ะ ค่ะเอามา 2-3 เที่ยวยก 2-3 เที่ยวนี่ค่ะ คุณแม่จะโปรทุนเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ใส่คนเดียวไม่หมดค่ะ 1,500 บาทเป็นงานโปรโมชั่นค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ลายขอค่ะ ค่ะขอก้นหอยนะคะร่ำดอกลาวดีค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นลายขอทะเลวนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะขอทะเลวนนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากนะคะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ 1,500 บาทนี่ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ก็ลายปักตูวังนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าลายมงกุฎเพชรก็บอกค่ะเพราะว่ามันเป็นลายเหมือนมงกุฎเพชรค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลาย ประตูวังค่ะ ค่ะมงกุฎเพชรก็เรียกนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะนี่ก็ลายสวยนะคะ ค่ะขอก้ามปูค่ะ ค่ะขอก้ามปูดอกแก้วนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นสีพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะภาพไม่เด่นชัดภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะเพราะว่าตอบลูกค้าทางไลน์ภาพจะได้ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะท่านทักมาว่าตรงกันตกปกกันไหมโอเคกันไหมค่ะ ค่ะเราจะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะขอก้ามปูดอกแก้วค่ะ ค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่ ค่ะเป็นสีอันนี้นะคะ อันนี้ค่ะสีเทามุกค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสีนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นมังกรคาบแก้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ ค่ะเรียกว่ามังกรคาบแก้วค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะราคานี้นะคะ 1,500 บาทเนื้อผ้าหนามากค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะดาวล้อมเดือนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะใส่ออกงานบุญก็เลิศหรูดูเด่นค่ะงานกินเลี้ยงก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีเขียวค่ะเขียวตองนะคะสวยงามมากค่ะ ดอกลาวดีชัดเจนมากค่ะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ค่ะเป็นขอก้นหอยค่ะล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะเป็นผ้าลายประตูวังนะคะสีฟ้าค่ะ สีฟ้าใสนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายนี้ค่ะ ค่ะมีขั้นนะคะเหมือนมีโฮนนะคะราคา 1,500 บาทค่ะ คล้ายๆลายโฮนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายปากกาต๊อปค่ะ ขั้นค่ะ ขั้นทางน้ำไหลปากกาต๊อปขั้นทางน้ำไหลนะคะ 1,500 บาทค่ะวันนี้เป็นงานโปรโมชั่นค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกคุณแม่ค่ะทักคุณแม่เข้ามานะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ